เพราะว่าในนี้มันยังมีต้นไม้ที่แบบน่าสนใจน่าสนใจอีกเยอะเลยอ่ะเอาดมเลยเนี่ยอ้าวอยากรู้ดมนะมีแบบ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ
ยักษ์เขียวค่ะ
นี่วันนี้มาอยู่กับน้องยักษ์คิ้วคนใหม่นะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะพี่ยักษ์คิ้วค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่อจริงนามสกุลจริงว่าไปเลย
เริ่มตัวแบบ ชื่อจริงชื่ออารยาเจนโตนี้นะคะ ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ แต่วันนี้เป็นน้องยักษ์คิ้วค่ะ
นะครับน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับกับ
เคยเห็นด้วย
ทริปภูหลวงนะตอนที่เราทำพี่ยักษ์เขียวพากันไปภูหลวงนะแล้วก็มีมินไปด้วยเป็นไงตอนนั้นประทับใจดีไหม
ใช่ค่ะ ไปเดินป่า สนุกค่ะ อากาศเย็นต้นไม้สวย ดอกไม้ มันเป็นหน้าดอกไม้นะดอกไม้ก็เยอะสวย
ใช่ จริงๆมันก็ช่วงนี้นะแป๊บเดียวเราไปกันมาปีหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะจะปีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สวนร้อยปีนะครับที่จุฬา
ค่ะ
เพราะว่าในนี้มันยังมีต้นไม้ที่แบบน่าสนใจน่าสนใจอีกเยอะเลยอะนะที่จะบอกว่าสามารถที่จะดูกันได้พากันชี้ชวนกันดูนะครับเพราะว่า เราก็จะได้ทำให้พวกเรารู้จักต้นไม้กันได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น่เรื่อยๆนะ
ใช ค่ะ
นี่น้องยักษ์คิ้วอยากรู้จักต้นไหนดูต้นไหนบ้างไหมอ่ะเป็นพิเศษเนี่ย
ก็ตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ เล็งเล็งอยู่นานและเห็นต้นหนึ่งไม่รู้เป็นหน้าดอกเขาหรือเปล่าดอกออกแบบ ดอกตูมไม่รู้เรียกอะไรอ่ะสวยอ่ะตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยอันนี้คือต้นอะไรคะพี่ยักษ์เขียว
อ๋อต้นนี้คือต้นกุ่มน้ำ
อ๋อ
ต้นกุ่มน้ำเนี่ยก็เป็น ไม้พื้นถิ่นของเมืองไทยเรานี่แหละนะครับกระจายพันธุ์อยู่ทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับอินเดียเป็น
อืมค่ะ
native อยู่ตรงนี้นะแต่ชื่อบอกแล้ว
ตามชื่อเลยน้ำ
กลุ่มน้ำแปลว่า
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
หรือเปล่า <laughs> อยู่ในน้ำได้
แปลว่ามันอยู่กับน้ำท่วมขังได้
อ๋อค่ะ
คือเคยไปเจอเนี่ยปลูกอยู่นี่คือ แช่อยู่ในน้ำเลยนะ
คืออยู่ได้แบบ
อยู่ได้เลยใช่ใช่ตอนนั้นไปเจอเนี่ยปลูกต้นเล็กๆแค่นี้นะครับแล้วก็ใส่
ขังเลย อ๋อค่ะ
ล้อมไอ้ถังส้วมซีเมนต์อะไรเงี้ยไว้แล้วก็แบบอยู่ในน้ำเลย
อ๋อค่ะ โอ้
เนี่ยก็อยู่ได้ขนาดนั้นเลย
โอ้ค่ะ
นะครับเราจะเจอกลุ่มน้ำกันตามพวกป่าเบญจพรรณป่าผลัดใบอะไรทั้งหลายแหล่นะแต่ว่ามันก็จะอยู่ริมลำธารอยู่ในที่ที่แบบน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้อยู่ริมน้ำที่
อืมค่ะ อ๋อ อยู่ริมน้ำ
<laughs> น้ำตรงนี้ใช่ไหมแต่นี้ปลูกเอาขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็มีหลายต้น
<laughs> โอ้เขามีเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่เห็นปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกัน
อันนี้ก็ด้วยหรือเปล่าคะที่แบบว่าไม่มีใบแต่เหมือนเขาจะไม่มีดอกอันนี้ไม่ใช่
นะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่ดู
อันนี้ไม่ใช่ อันนู้น
ต้นนู้น3ต้นนู้นใช่ไหมอันนี้ใบเขาปลายใบเขาจะมนๆหน่อยนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ อืม
เนี่ย
ค่ะ
ใบนี้มันจะแบบเหมือนเป็นใบประกอบอะแล้วมันจะมี3ใบย่อยเห็นไหม
อ๋อค่ะ
อย่างนี้นะครับ
อ๋อดอกเขามีกลิ่นไหมอะคะพี่ยักษ์เขียว
เอาดมเลยเนี่ยอ้าวอยากรู้ดม
<laughs> เออ ดมไม่ถึง
มา
หนูไม่ได้กลิ่นนะคะ
เนาะมีแบบ มีกลิ่นอ่อนๆมีกลิ่นอ่อนๆแต่ว่าคืออันนี้อธิบายเรื่องกลิ่นกันนิดนึงคือเวลาเราหาข้อมูลต้นไม้เนี่ยถ้าเป็นกลิ่นประมาณอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เขาจะระบุว่ามีกลิ่นอ่อนๆมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับแต่ว่าเวลาเราไปใช้งานจริงอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบได้มาดมอยู่ตลอดไง
อ๋อ <laughs>
เราก็ต้องใช้ความรู้สึกของเราเนอะเวลาเดินผ่านใต้ต้นแบบเอ้ยอย่างนี้ได้กลิ่นไหมถ้าสมมติถ้าไม่ได้กลิ่นเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีกลิ่นอ่ะเวลาเราไปใช้ในงาน
อ่าค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
landscape มันไม่ใช่คนว่าจะต้องแบบมาเอาจมูกจ่อ
มันต้องเป็นเดินผ่านเนอะเดินผ่านแล้วแบบอื้อหือหอมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่เลยจะหอมอ่อนหอมแรงเดินผ่านแล้วเรารู้สึกไหมนะครับ
ค่ะ
ผมว่าพี่จะเขียนว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นจุดที่เราจะตัดสินใจมากกว่านี่ดูลักษณะของต้นพวกนี้นะกุ่มน้ำเนี่ยมันไม่สูงนะ อย่างต้นนี้มาเนี่ยถ้าต้นไม้มันออกมาแล้วมันแตกกิ่งออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มียอดนำแล้วแสดงว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยสูงแล้ว
ค่ะ อ๋อคือยิ่งถ้าเขาแตกไวอย่างเงี้ยก็จะยิ่งไม่ค่อยสูงนะคะนนแตกสูงกว่าก็คือสูงกว่าหน่อย
<coughs> ใช่ใช่ ใช่ได้นั้นก็สูงกว่าก็สูงไปใช่
อ๋อค่ะ
ใช่ไอ้พวกกุ่มน้ำเนี่ยมันถูกจัดอยู่แบบจริงๆแล้วเป็นไม้ต้นขนาดเล็กแหละบางต้นก็แบบ3 เมตร4 เมตรก็หยุดแล้วก็มีนะ
โอ้ โอ้เลย
เตี้ยๆแต่ว่าสูงสุดเนี่ยที่เจอกันก็ไปถึงได้แบบ20 เมตรอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันเพราะนั้นแบบช่วงที่มันโตสุดเต็มที่เนี่ยมัน
โอ้ค่ะ
vary จากอะไร รู้ไหม
แวรี่จากอะไรคะ
<laughs> ถามกลับเลยอะถามกลับ ความสูงมันต่างกันที่ชั้นดิน
อ๋อ
นะครับว่าชั้นดินกับระดับน้ำใต้ดินอะไรพวกนี้ถ้าสมมุติถ้ามันเจอน้ำแล้วเจอน้ำใต้ดินลากลงไปได้ไม่ลึกต้นมันก็ไม่ค่อยสูงขึ้นมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะ คือดินเยอะเขาก็โตได้เยอะว่างั้นเถอะ
ถ้าชั้นดินมันลึกมันลากมันลงไปแล้วมันยังไม่เจอน้ำใต้ดินนะมันก็ลงไปหาน้ำหาอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสูงได้มากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมค่ะ อ๋อ คือยิ่งถ้าเขาเจอน้ำใต้ดินไวเขาก็จะแบบพอและอะไรอย่างนี้อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นดีต้นหนึ่งปลูกเล่นในบ้านได้เอาสเกลมันสวนบ้านได้อะใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
นะแล้วก็ยังแบบได้ดอก
มีดอกด้วย
สวยๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยปลูกกรุงเทพมันก็ยังได้เห็นดอกได้ชมดอกอย่างเงี้ยนะครับข้อระมัดระวังเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งคือแบบบางทีมันมีพวกเปลือกหรือพวกกิ่งอ่อนๆนะมันจะมีขนๆเลยอาจจะระคายเคืองนิดหน่อย
อืมค่ะ อ๋อค่ะแต่ว่าไม่ได้มีพิษใช่ไหมคะ
นะฮะ ไม่ถึงกับเรียกว่าพิษเนาะแต่ว่าเวลาไปโดนมันก็คันอะระคายเคืองอะไรเงี้ยอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็
อืมค่ะระคายเคือง อ๋อค่ะ
ถือว่าเป็นไม้สวยแหละปลูกได้ครับ
อืมค่ะเห็นด้วยค่ะส่วนความเห็นส่วนตัวอีกเช่นกัน
ใช่ไหมดอกมันสวยอ่ะดอกมันแบบเนี่ย
สีมันออกมาเป็นดอกเป็นช่อเนาะ
สีมันหวานเห็นว่า แบบกลีบออกมาแบบเป็น
ใช่
สีเขียวอ่อนสีขาวแล้วพอแก่
ค่ะ มีขนเขาเรียกอะไรนะเกสรหรือเปล่า
เกสรพอแก่ๆหน่อยก็เป็นสีเหลืองเห็นไหมเกสรก็จะขาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นม่วงม่วงม่วงแล้วม่วงกับเหลืองมัน
สีมันเยอะ
สีมันคู่ตรงข้ามอ่ะมันตัดกันแล้วแบบโอ้โหสวยอ่ะ
สวยค่ะสวย
น่ารักอันนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเราอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ
น้องกุ่มน้ำนะคะ
กับต้นกุ่มน้ำตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ายังวนเวียนอยู่ในนี้แหละครับในสวนร้อยปีเพราะมีต้นไม้ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับผมอ้าวไปกันแล้วครับสวัสดีครับรายการยักษ์เขียวนะครับฝากด้วยบ๊ายบายครับผ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ม